ไว้ก่อน เดี๋ยวโชเฟอร์ก็จะพยายามขับช้าๆนะคะ ตอนที่อยู่สะพานเขาจะขับช้าๆนะคะ
นั่งไม่คอ
ขึ้นนะคะพี่ สะพานนี้แหละค่ะสะพาน เราอย่าลืมชมวิวขวามือด้วยนะคะทุกท่าน เมื่อกี้เส้นทางที่เรามานะคะ ขวามือค่ะ เส้นข้างล่าง สวยไหมคะ เป็นทุ่งเขียวขจีเลย ทุ่งหญ้าที่สวยมาก ซ้ายมือก็สวยนะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะคะ มองซ้ายมือด้วย ซ้ายมือก็สวย ใช่ ค่อยๆมอง เป็นหยดน้ำตามหาสมุทรอันสุดท้ายมหาสมุทรเอเลนติกใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำฝนที่มาจากมหาสมุทรเอเลนติกมาเรื่อยๆ มาถึงที่นี่นะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนลิ่วซิงเจียครับทุกท่านครับ ก็จะอยู่ที่อี้หนิงนะฮะ จะเป็นนะครับถนน 6 ดาวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใจกลางเลยก็คือสังเกตจากรถม้านะ เวลามาที่นี่นะครับ เราก็จะมาเดินช้อปปิ้งนะ เหมือนกันกับเขาเรียกว่าถนนช้อปปิ้งทั่วไป แต่ทีเนี้ยคือบ้านของคนมุสลิมเขาก็จะอยู่กันตามปกตินะครับที่นี่นะฮะอารมณ์เหมือนอยู่ตุรกีเหมือนเราไปอุรุมุชีนะฮะจุดหลักที่อยากจะแนะนำคือร้านขนมปัง ร้านนี้ปิด3 ทุ่มอร่อยมากนะครับ ไปชิมมาละนะมาต้องมาชิมนะครับ จะมีขนมปังแล้วก็ไอศกรีมนะครับขนมปังยี่ห้อเลยนะจ๊ะขอดูหน่อยเนี่ยถ่ายถุงไว้ก่อนยี่ห้อนี้นะ อร่อยนะครับ อร่อยมากมากๆนะฮะโอเค เดี๋ยวตอนนี้จะไปสำรวจก่อนนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมใหม่เรายังไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะฮะพาเข้ามาดูขนมปังนะฮะจะเป็นยี่ห้อนี้ฮะ
100 ปีเหมือนกัน
อายุ100 ปีแล้วนะ
เนี่ยค่ะเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านจ้ะเจ้าของร้านก็เป็นรูปปั้นอยู่ตรงนี้จ้ะน่าจะตุยไปละเข้ามาแล้วก็บรรยากาศดีฮะ เหมือนไม่ได้อยู่เมืองจีนนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคิวนะ คิวยาวมาก แต่รสชาติดีรสชาติดี <laughs> ได้ไหมฮะ ชิมลองชิมลองชิมอะไร อ่ะนี่ฮะก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะคนเยอะมากๆครับ เรามาที่ถนน6ดาวครับทุกท่านก็จะมีร้านไอติม100 ปีครับ นะร้านไอติม100 ปีคือถ้าเรามาที่เนี่ยเราไม่ได้มารับประทานเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะจ๊ะ นะครับก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะฮะฝั่งตรงข้ามด้วย เข้ามาในร้านนะครับเราก็จะมาต่อคิวซื้อไอติมแบบนี้นะฮะจ่ายตังก่อนแล้วก็เลือกไอศครีมนะครับพอหลังจากที่เลือกไอศครีมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับเราก็จะมาเติมท็อปปิ้งนะท็อปปิ้งเยอะมากนะ ท็อปปิ้งเยอะมากจริงๆฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะมานั่งเล่นอยู่ด้านในนะตอนนี้ฝนตกนะครับ ไอติมทำเองนะ ไอติมทำเองนะครับ หลังจากที่ได้ไอศครีมมานะครับเราก็จะมา ใส่ท็อปปิ้งนะเยอะมาก อร่อยตรงท็อปปิ้งนี่แหละฮะ รสชาติดี นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไซลีมูครับเป็นทะเลสาบนะที่ซินเจียงกลางนะครับ สวยมากนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศดอกไม้นะครับที่อยู่บริเวณรอบๆ นะครับของที่ไซลีมูนะฮะ เยอะมากๆเลย สวยจ้า สวยจ้าไซลีมูตอนนี้ทะเลสาบนะครับไซลีมูจ้า ถ่ายทุ่งหญ้านะครับ คุณดูบรรยากาศนะครับของทะเลสาบไซลีมูนะ คุณดูสิฮะ คุณจะไม่มาเที่ยวกับเราได้ยังไงฮะเราบอกแล้วว่ามันสวยจริงๆนะครับ นะ บรรยากาศ360องศานะครับ คนจีนมาเยอะมากนะมาเยอะจริงๆนะฮะ ทานน้ำไหลไซลีมู ความงามแห่งทะเลสาบไซลีมูครับ สวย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  นี่ฮะบรรยากาศดีมากมาก สวยมากๆครับ ไซรีมูไซรีมู เซนเจียง ยี่หนิงครับยี่หนิงนะ มาเที่ยวนะสวยนะครับทุกท่านบอกเลยว่ามายาก นะต้องคนที่มีใจเท่านั้นนะครับถึงจะมาถึงนะครับเพราะฉะนั้นนึกถึงการท่องเที่ยวนึกถึงบริษัททัวร์ใกล้บ้านท่านครับขอบคุณมากครับ ครับ สวยไหมฮะ สวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆทะเลสาบไซรีมูอันนี้จะเป็นจุดที่2นะที่คณะมาแวะนะครับมาแวะนะฮะถ่ายรูปกันนะครับอากาศดีครับวันนี้ลมพัดเย็นๆนะครับกับบรรยากาศนะทะเลสาบ นะครับก็ขับรถนะรอบทะเลสาบตรงเนี้ย ก็อยู่ประมาณ90กว่ากิโลเลยนะรอบนะ และที่สำคัญนะครับก็จะเป็นทะเลสาบน้ำจืดซึ่งแหล่งที่มาของน้ำเนี่ยจะมาจากการที่หิมะละลายแล้วก็น้ำฝนนะครับเพียงเท่านั้นไม่มีแม่น้ำใดๆมาเติมที่ทะเลสาบนี้นะครับ แวะจุดที่3ครับนะทิวสนสวยมากกับทุ่งหญ้านะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูน้องหงกันน้องหงนะครับ สวยครับนี่ หงเหินหงเหินหงขาวสวยมากก็จะมีโดรนบินกันอยู่ตรงนี้ อากาศดีดีตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ย5:36 นาทีนะครับที่นี่ตามที่แจ้งว่าแดดจะ ตกในพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยนะครับในเวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ นะก็คือพระอาทิตย์ตกปุ๊บก็หลับได้ทันที คนเยอะมาก ดูครับความงามนะของ ทุ่งหญ้านะครับริมทะเลสาบนะฮะ สวยจริงๆ เมื่อสักครู่นะครับเรานั่งรถกอล์ฟขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับเรามา ต่อเรือนะครับ 20 นาทีนะฮะแล้วเดินบันไดประมาณ100กว่าขั้นนะครับ เพื่อมาต่อรถกอล์ฟของอุทยานกำลังจะไปที่ทุ่งหญ้าคาราจุนครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะฮะ นะฮะ วิวนะครับทะเลสาบซึ่งกั้นเป็นเขื่อนนะฮะของคาราจุนนะครับ ทุกท่านเราก็นั่งรถกอล์ฟขึ้นมาไต่ระดับความสูงมาเรื่อยๆนะตอนนี้ระดับความสูงไม่ต่ำกว่า 2,000 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเดินเนี่ยก็อาจจะต้อง ใช้ความระมัดระวังนิดนึง อาจจะมึนๆและเมาๆหน่อย ในการส่งให้เดี๋ยวส่งวิดีโอให้ด้วย ขึ้นเนินมานะครับ มันก็จะเป็นทุ่งหญ้าที่อยู่บนยอดเขาแบบนี้นะครับ เป็นเมฆสวยๆ สวยครับ ทุกคนตอนนี้ครับเราอยู่ที่ซินเจียงกลางครับนะฮะก็ทุ่งหญ้าคาราจุนเนาะอันนี้เป็นจุดแรกนะครับ หลังจากที่เรานะครับขึ้นรถลงรถลงเรือขึ้นเรือนะครับ มาถึงจุดแรกนะครับจะเป็นบรรยากาศนะครับ อยากให้มาท่องเที่ยวกันนะ นั่งเครื่องนานหน่อย แต่รับรองว่าคุ้มวิวแบบนี้ที่ประเทศไทยเราไม่มี นะครับ ไม่มีนะฮะคุ้มแน่นอนนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งมุมนะฮะของคาราจุนนะ มาแวะจุดท่องเที่ยวแรกนะครับ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนสวยจริงนะครับ นะฮะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สองนะฮะจุดที่สองนะครับทุกท่าน จ้าโดยประมาณจ้ะ สองเดินมาแล้วนะฮะจุดนี้นะครับจะมีม้านะน้องม้า น้องม้านะครับ บอกเลยมาเที่ยวซินเจียงนะครับ อี้หนิงนะคาราจุนคุณจะไม่ผิดหวัง ที่นี่เรามาเที่ยวคาราจุนกัน นะวิวนี้ประเทศไทยไม่มีตามที่ผมบอกนะฮะประเทศไทยไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะมานะ นั่งเครื่องไกลหน่อย แต่คุ้มค่าคุ้มราคามาก แล้วก็การที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ต้อง ประมาณเดือนมิถุนายนนะ มิถุนาถือว่าเป็นช่วงไฮไลท์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้เราขึ้นกระเช้านะครับ กระเช้านั่งประมาณ 10 นาทีนะ 10 นาทีนะครับ ก็จะเป็นวิวนะกระเช้าหนึ่งนั่งได้ทั้งหมด 45 ที่นั่ง 45 ที่ยืนครับขออภัย นะ 45 ที่ยืน ขัวเขอสู้ขัวเขอสู้นะครับ จะเป็นแม่น้ำขัวเขอสู้ จะมีแกรนด์แคนยอนขัวเขอสู้ครับทุกท่าน โอเค เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มานะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็นะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยอัปเดตข้อมูลนะฮะภูเขาเคอ ขัวซู นะครับตอนนี้เราอยู่นะครับข้ามตัว แม่น้ำหรือว่าทะเลสาบนะครับคาราจุนนะเราจะขึ้นไปที่ทุ่งหญ้าคาราจุนครับทุกท่าน นะฮะเดี๋ยวใครที่สนใจโปรแกรมนี้นะครับเดี๋ยวพยายามจะ ทิ้งลิงก์อธิบายไว้ในคลิปถัดไปนะครับ ใต้คลิปนะขอบคุณครับ
ที่นี่คือทุ่งหญ้าคาราจุน
ทุกคนครับ ที่ท่านเห็นคือทุ่งหญ้าคาราจุนครับ ซินเจียงกลางครับผมนะถ้ามีโอกาสนะครับ เรานั่งเครื่องจากประเทศไทยนะฮะมาถึงที่นี่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับ ลองดูนะ วิวภูเขานะครับ สีเขียวนะฮะตัดกับปุยเมฆสีขาวนะครับ ตัดกับสีฟ้านะฮะของบรรยากาศท้องฟ้านะและที่สำคัญมีเมฆสีดำนะฮะที่กำลังฝนกำลังจะตกนะฮะ คือบรรยากาศดีมากๆตอนนี้อุณหภูมิเย็นนะ อากาศดีนะฮะ บอกเลยว่าถ้าคุณไม่ได้มาโปรแกรมเนี้ยคุณจะเสียใจมากจริงๆนะสวยจริงสวยจังนะครับพอเราเดินขึ้นมาถึงบนยอดเขานะครับก็จะมีน้องม้าให้บริการกันนะวิวทิวเขาสวยมากเหนื่อยหนึ่งเหนื่อยหนึ่งเหนื่อยนะฮะแต่สวยจริงๆทุ่งหญ้าคาราจุนครับ ทุ่งหญ้าคาราจุนครับดูครับตอนนี้มาถึงที่เที่ยวอีกหนึ่งจุดนะฮะเวลาณปัจจุบันคือ 6:21 น.ครับบรรยากาศสวยมากๆมีม้าให้บริการนะของจริงสวยกว่าในกล้องมากครับเก็บบรรยากาศมาฝากกันครับสวยแดดมาแล้วตอนนี้นะครับกำลังจะ1 ทุ่มนะฮะกำลังจะ1 ทุ่มเราอยู่ที่ทุ่งหญ้าคาราจุนซินเจียงกลางครับบินลงอีหนิงนะฮะบรรยากาศดีจริงคนจีนเยอะมากแล้วแบบโอกาสแบบจริงๆวิวเนี้ยที่ประเทศไทยไม่มีนะฮะยังยืนยันนะประเทศไทยไม่มีนะครับบนระดับความสูงประมาณ 2,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับเมฆฝนไปแล้วกำลังเดินกลับแล้วครับนะเดี๋ยวจะกลับเข้าโรงแรมละพระอาทิตย์ตกก็4 ทุ่มเหมือนเดิมกว่าจะนอนตี 1 6 โมงลุกที่นี่กลางคืนน้อยครับนะประมาณ 6:15เนี่ยพระอาทิตย์ก็ขึ้นละแต่พระอาทิตย์กว่าจะตกก็ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะคือแดด1 ทุ่มตรงนะครับที่คาราจุนนะฮะซินเจียงกลางจ้า1 ทุ่มตรงจ้ะเดี๋ยวจะไปขึ้นรถกลับแล้วครับนะวันนี้เราแวะอยู่ประมาณ2 จุดนะตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะสู้แดดไม่ไหวแล้วตามเวลาประเทศจีนนะฮะก็ตามที่แจ้งทุกคลิปนะครับว่าแดดที่นี่ตกประมาณ 4 ทุ่ม 20พระอาทิตย์เริ่มขึ้นประมาณ6 โมงนิดๆ 6 โมงครึ่งอ่ะไม่เกินสว่างและนะเวลานอนนิดเดียวเพราะจะเลยทำให้คนที่เนี่ยนะฮะที่เขาใช้ชีวิตเนี่ยเขาจะรับประทานอาหารกลางวันเนี่ยประมาณ บ่ายสองครึ่งนะครับแล้วก็จะรับประทานในส่วนอาหารเย็นเนี่ยประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะฮะสุดยอดมาก ทุ่งหญ้านาลาถีจุดที่ 1ครับ เราจะแวะทั้งหมด 3 จุดนะฮะนี่วันนี้ร้อนมากนะ เวลาปัจจุบันเนี่ย4:46นะ โอ้ยแดด ร้อนจริงๆ ทุ่งหญ้านะบอกเลยของจริงสวยกว่าในคลิปนะครับ นี่ก็เป็นดอกไม้ รอบๆนะฮะ ตอนนี้ครับทุ่งหญ้านาลาถีจุดที่ 2ครับทุกท่านฮะ บรรยากาศนี้ยังร้อนอยู่เลยอ่ะนี่จะ6 โมงแล้วนะ จะมีจุดขี่ม้านะขี่ม้าขี่ จามารี นะฮะ วิวทุ่งหญ้านาลาถีครับทุกท่านฮะ สวยมากๆคนเยอะมาก จะทุ่มหนึ่งแล้ว แดดยังแรงอยู่เลย นาลาถีครับทุ่งหญ้า สวยหลายมุมนะเก็บหลายมุม มุมนี้เดินมาไกลมากจะเป็นจุดที่ 3ครับที่เวลาเรามาท่องเที่ยวนะฮะที่ทุ่งหญ้า นี้นะ <laughs> ลืมชื่อ นาราถีนะครับคนก็จะเดินมาถ่ายต้นสนคู่นะฮะเขาจะโน้มกิ่งเข้าหากันนะลำต้นเข้าหากันแล้วก็มันจะทำมุมองศาพอดีพอดีเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมหลังต้นสนนะครับที่เขามาถ่ายกันที่ทุ่งหญ้านาราถีนะคนต่อคิวกันเยอะมาก นะฮะ เห็นไหมคนต่อคิวเนี่ย ตามที่เห็นเลย เพียบ นะจ๊ะ เดินไกลจ้ะ